โอ้นี่ทางด้านเชฟกระทะเหล็กนะครับเลือกใช้
อันนี้เนื้อวากิวไหมคะ
ว้า
วากิว
ว
เอ ไฟว์ หรือเปล่าดูลาย
อันนี้
เชฟกระทะเหล็กครับ
สวยมาก
รับรอง เอ ไฟว์ แน่ๆเลยโอ้โห
ครับ
ดูสิ
โอ้สวยมากครับ
ลายสวยจริงๆเลย
ครับ
อืม
คราวนี้เชฟเอียนเชฟกระทะเหล็กเลือกใช้เนื้อ เอ ไฟว์ เป็นวัตถุดิบชั้นยอดเหมือนกันจะกลบแซลมอนไหมครับเนี่ย
อืม
ไม่น่านะคะ คืออย่างนี้ คือสองอย่างเนี้ยมันเหมือน surf and turf เนอะ
ใช่
อ่า
แต่แต่ในขณะเดียวกันมันมีลักษณะเหมือนกันคือไขมันแทรกตลอดเวลา
ใช
ครับ
่
มันน่าจะไปด้วยกันได้ดีมาก
อืม
คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นอาหารที่มีไขมันสูงทั้งคู่
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อครับเชฟกระทะเหล็กครับเหมือน
นี่กำลังแล่เลยเอาเอาแกนกลางออก
ทำไมผมแค่สงสัยว่าทำไมเชฟเอถึงใช้ในส่วนที่เป็นท่อนหาง
เขาเขาทำ เขาทำหางหางใช่ไหม
ครับปกติเราใช้ส่วนที่เป็นพุงเยอะๆ
ใช่
คุณมนตรีครับเมนูนี้ของเชฟกระทะเหล็กนะครับจะใช้ศาสตร์และศิลป์ชั้นสูงนะครับแปรรูปปลาแซลมอนนะครับโดยเลียนแบบให้มีลักษณะคล้ายกับขาแกะนะครับโดยจะเสิร์ฟแบบ surf and turf นะครับและนี่ก็คือเทคนิคในงานศิลปะหนึ่งอย่างของเชฟกระทะเหล็กนะครับจะตัดแต่งส่วนหางของแซลมอนให้มีรูปทรงคล้ายกับ lamb shank นะครับหรือว่าขาแกะโดยการขอดเกล็ดปลาตั้งแต่ครีบล่างไปจนถึงปลายหางแล้วก็หั่นให้ลึกประมาณหนึ่งนิ้วจากโคนหางเข้ามาในตัวปลาจะทำให้กระดูกโผล่ขึ้นมาคล้ายกับขาแกะละครับ
โอ้โห
ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ เป็นความคิดแบบสร้างสรรค์
ดูดีมาก ครับ
ใช่
จินตนาการ
เหลือเวลาอีกสี่สิบนาที
ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีครับ
อันนี้กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
ว้าวมาแล้วครับ
โอ้ยมาแล้วโอ้
ทางด้านเชฟเอียนเอาเนื้อไปเสีย
น่ากินอ่ะเชฟคือเชฟเอียนเขาเอาเนื้อใส่เข้าไปในเนื้อปลาเพื่อทำเป็นอะไรนะมัน
เขาจะทำเป็นคล้ายๆกับ lamb shank ใช่
เออเป็น lamb shank
อ๋อ เหมือน
นี่แทนกระดูกนะครับ
จะ
ค่ะ
เป็นกระดูกที่น่าเคี้ยวมาก
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิง
อันนี้ถั่วแระไหมครับ
ครับ น่าจะเป็นเอดามามะนะครับถั่วแระญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะเป็นถั่วแระญี่ปุ่น
ถั่วแระญี่ปุ่นนะครับ
คงเอามาทำเป็น puree หรืออะไรสักอย่างนะคะ
อันนี้กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
จะบอกว่าเป็น
ถั่วเมื่อกี้หรือเปล่าถั่ว
สีมันเขียวสวยมากครับ
คุณตั๊กครับและที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับได้ทำการ trim ปลาแซลมอนนะครับออกมาให้คล้ายกับ lamb shank หรือว่าขาแกะนั่นเองนะครับและในตอนนี้นะครับเชฟได้ยัดส่วนผสมของมูสผักเคลยังจะมีเนื้อวากิวที่ sear ลงไปตรงกลางเพื่อแทนที่กระดูกของแกะนะครับแล้วเขาก็เอาเชือกรัดหางปลาให้แน่นพักไว้สิบนาทีแล้วจะนำไปจี่ให้หนังกรอบหลังจากนั้นจะนำไปเข้าเตาอบต่อประมาณอีกห้านาทีนะครับเราจะได้ทานแซลมอน shank ยัดไส้ในเมนูแซลมอนขาแหละครับ
อือหือ
โอ้โห ขาเลยครับ
ขา
กรอบด้วยนะครับคุณเน่ครับอย่างที่บอกครับ
นิดหนึ่งก็คือว่าตัวเนื้อปลาแซลมอนคราวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างออกสีส้มแบบไม่ถึงกับเข้มเหมือนบางร้านที่เราไปทานกัน
ยังไงครับ ทำไมครับ
ใช่
เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเราเอาปลาแซลมอนเนี่ยมาจากประเทศนอร์เวย์เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกันกับแซลมอนที่อื่นๆ
อืม
แต่ในฐานะของโบแล้วถ้าให้เลือกระหว่างปลาแซลมอนสีอ่อนกับสีเข้ม โบก็เลือกสีอ่อนนะโบรู้สึกว่ามัน
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
มันรู้สึกมันเป็นปลาธรรมชาติมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
ทางด้านเชฟกระทะเหล็กของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขาใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ชั้นสูงเนรมิตปลาแซลมอนให้มีรูปทรงคล้ายกับขาแกะได้อย่างน่าทึ่ง
งั้นเราจะไปที่เมนูต่อไปค่ะ
จานที่ สาม ของเชฟผู้ท้าชิง ได้เลือกเมนู แก้มน้องปลานั้นแดงกว่าจุดๆๆมาสู้กับเมนูปลาแซลมอนขาของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย มาดูกันว่าจานไหนจะถูกใจคณะกรรมการได้มากกว่ากัน
เมนูที่สามเชฟบี ส่วนหางปลาแซลมอนตัดแต่งให้เป็นทรงคล้ายกับขาแกะ ยัดไส้ด้วยเนื้อวากิว เอ ห้า และมูสแซลมอน ผสมผักเคล puree นำไปอบจนสุก เสิร์ฟมาให้ทานกับมันบด โรยด้วยทรัฟเฟิลและซอส demi-glace เห็ดทรัฟเฟิล red wine ค่ะ
รสชาตินะครับ อันนี้ต้องให้เป็นของ เชฟบี เพราะว่าหลากหลายมากข้างในของหม้อใบนี้ฮะมีทั้งเนื้อปลาแซลมอน มีทั้งสเต็กน่าจะเป็น surf and turf นะครับ รสชาติทำได้ดีทีเดียว ขอเป็นจานบีครับผม
เห็นด้วยค่ะ
หัวข้อต่อไปค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
แน่นอนครับ ต้องเชฟบีครับ เพราะแค่เสิร์ฟมาก็ตกใจแล้วว่าอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ เมื่อเทียบกันมาเห็นชัดๆเลยนะครับ แนวคิดของเขาที่เอาเนื้อมาผสมกับแซลมอน มันเข้ากันดี เหมือนฝรั่งที่เสิร์ฟ surf and turf อย่างที่บอกก็คืออาหารทะเลกับเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นการ present แซลมอนที่ถูกต้องเลยครับ
ว้าว
ค่ะ
Heliconia H Group.